ตอนนี้จะขอพูดเรื่องอานิสงส์กฐินย่อๆนะ อานิสงส์ในการถวายกฐิน หรือว่าบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทถวายสังฆทาน สังฆทานวันนี้ก็เป็นสังฆทานของกฐิน การถวายสังฆทานทุกอย่าง มีผลควบกับกฐิน เพราะเป็นวันของกฐิน อานิสงส์ที่พึงได้รับ ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสตรัสว่า ถอยหลังจากกลับนี้ไปก็ที่เอกกลับ พระพุทธเจ้าของเราเอง เกิดเป็นคนจนมากที่เรียกว่ามหาทุกตะ และเป็นคนรับใช้ของคหบดี มีวันหนึ่งพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพระสมมุตระเกิดเวลานั้น ท่านเทศอานิสงส์กฐิน ท่านบอกว่าคนที่ถวายพระกฐินทานครั้งหนึ่งในชีวิต ถ้าตายจากชาตินี้ไปแล้ว ถ้าบุญอื่นไม่ช่วยนะ ไม่มีบุญอื่นช่วย เอาเฉพาะอานิสงส์กฐิน ทุกคน ผู้ชายจะเกิดเป็นเทวดา ผู้หญิงจะเป็นนางฟ้า เกิดที่เป็นเทวดานางฟ้านั้นห้าร้อยชาติ ความจริงต้องเกิดห้าร้อยชาติก็ไม่ได้กลับมาโยมเพราะเวลานี้คนตั้งตั้งใจเพื่อนิพพาน ก็ไปนิพพานก่อนแน่ ต่อมาเมื่อบุญยศลงมา เป็นเทวดาเป็นนางฟ้าห้าร้อยชาติแล้ว ลงมาเป็นมนุษย์ เกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิปกครองโลกอีกห้าร้อยชาติ แล้วต่อมาเมื่อเป็นเจ้าจักรพรรดิครบห้าร้อยชาติแล้วก็เป็นพระมหากษัตริย์ปกครองประเทศห้าร้อยชาติ เพื่อเป็นกษัตริย์ห้าร้อยชาติแล้วก็มาเกิดเป็นมหาเศรษฐีห้าร้อยชาติ เป็นมหาเศรษฐีห้าร้อยชาติเป็นอนุเศรษฐีห้าร้อยชาติ มหาเศรษฐีนั้นต้องมีทรัพย์ตั้งแปดสิบโกฏิขึ้นไปจึงเรียกมหาเศรษฐี อนุเศรษฐีก็มีทรัพย์ตั้งแต่สี่สิบโกฏิขึ้นไปเรียกว่าอนุเศรษฐี ถ้าเป็นคหบดีห้าร้อยชาติมีเงินต่ำกว่าสี่สิบโกฏิ ถ้าอาตมามีความเข้าใจว่าบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกคนที่นั่งที่นี่ รับอานิสงส์กฐินไม่ทันหมดทุกคนไปนิพพานหมดก่อน ไปนิพพานก่อนแน่นะ ดีไม่ดีก็ชาตินี้แต่ไปเยอะชาตินี้อย่างน้อยๆก็ ที่นั่งอยู่ที่นี่ก็เห็นจะเป็น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อีกเปอร์เซ็นต์เก็บไว้ก่อนไว้ดูโลก ขอญาติโยมตั้งใจว่าตั้งใจจะหลังจากถวายไปแล้วนะ หลังจากถวายของแล้วนี่เขาอธิษฐาน ให้อธิษฐานคิดโดยตรงว่าข้าข้าพเจ้าโดยอานิสงส์การทานถวายกฐินนี้ ขอให้เป็นปัจจัยข้าพเจ้าเข้าถึงนิพพานในชาตินี้ ถ้าบังเอิญบารมียังไม่ถึงต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะสงสาร ก็ขอคำคำว่าไม่มีจงอย่าปรากฏกับข้าพเจ้า นั่นหมายความว่าเกิดขึ้นมาแล้วต้องการอะไรมันมีทุกอย่าง อย่างพระอนุรุต พระอนุรุตท่านประกาศตามนี้ว่าถวายทานทุกครั้งท่านฉันว่าขอคำว่าไม่มีจงอย่าปรากฏข้าพเจ้า มาชาติหลังที่สุด วันก็มีทุกอย่างแต่ท่านชอบเล่นขบกับเพื่อน แยกตานะ แล้วก็แม่ก็ทำขนมมาให้ทุกวันวันละถาดเลี้ยงตัวเองด้วยเลี้ยงเพื่อนด้วย แต่ว่ามาวันหนึ่งปรากฏขนมไม่มี พอถึงเวลาก็ใช้คนใช้ให้ไปรับขนมที่แม่ แม่บอกมาบอกว่าขนมไม่มี ท่านไม่เคยเห็นได้ยินคำว่าไม่มี มีแต่มีเฉยๆฉันหนึ่งบอกก็ให้ใช้คนใช้บอกว่าขนมไม่มีก็เอาอยากจะกินขนมไม่มี แม่ก็คิดในใจว่าลูกของเราเกิดเป็นลูกเจ้า ต้องการอะไรก็ได้ทุกอย่าง ไม่เคยขัดข้อง แต่การขัดข้องของคนมันย่อมจะมีสักวันหนึ่งข้างหน้า จึงจะสอนลูกชายบอกว่าให้คำว่าไม่มีมันเป็นอย่างนี้ จึงเอาถาดเปล่าๆวางลงไปแล้วเอาถาดเปล่าๆคว่ำทับ เป็นฝา ส่งให้คนใช้มาให้ลูกชาย ลูกชายจะได้รู้ว่าคำว่าไม่มีคือมันไม่มีจริงๆตอนนี้อานิสงส์ที่พระอนุรุทธท่านอธิษฐานไว้หลังจากการทำบุญ ว่าขอผลทานที่ข้าพเจ้าทำนี้ ขอคำว่าไม่มีอย่าปรากฏข้าพเจ้า เป็นว่าเป็นเหตุให้เทวดารักษาตัวเดือดร้อน ถ้าวันนี้ถ้าพระอนุรุตไม่มีขนมกิน เทวดารักษาตัวจะต้องหัวแตกเจ็ดเสียงตายแน่ เทวดาก็ต้องนำขนมทิพย์เข้าถาด พอถึงวางลงพอป่วยขึ้นมากินทั้งหอมทั้งหวานทั้งอร่อยก็เกิดขึ้นกลิ่นก็หอมรสก็หวานอร่อย ต่อมาเมื่อตอนเย็นนั้นกลับมาหาแม่ถามแม่ ว่าทุกวันนะแม่ไม่เคยปราณีลูกเท่าวันนี้เลยแม่ก็ถามว่าเพราะอะไร เพราะขนมไม่มีของแม่นั่นแหละ มันอร่อยเหลือเกิน ทีหลังขอแม่ทำขนมไม่มีให้ทุกวันนะ แม่เลยสบาย เวลาแล้วลูกชายใช้คนใช้มาเอาขนมก็ถาดเปล่าวางเข้า เอาถาดเปล่าปิดข้างบนให้เอาใช้แบกไป เป็นมันว่าว่าเทวดาองค์นั้นจะต้องทำขนมทุกวัน สบายไปเลย ญาติโยมเหมือนกันวันนี้ทำบุญกันหลายอย่าง คำว่ากฐินตามที่ด็อกเตอร์ปัญญาประกาศบอกว่าต้องมีผ้าเนี่ยเป็นความจริง ผ้าเนี่ยเป็นกฐิน สำหรับอย่างอื่นเป็นบริวาร อย่างเงินที่บรรดาท่านพุทธบริษัทให้มาแล้ว ต่อไปชาติหน้าก็จะมีเงินคับคั่ง ฐานะดีไม่น้อยกว่ามหาเศรษฐีทุกคนถ้าเราต้องเกิดนะ แต่การที่สองการถวายผ้าเนื่องในการสังฆทานก็ดีกฐินก็ตาม เทวดาเคยถามพระพุทธเจ้าว่าการให้อะไรชื่อว่าให้ผิวพรรณพระเจ้าบอกว่าการให้ผ้าผ่อนทนสบายเป็นการให้ผิวพรรณ คำว่าให้ผิวพรรณหมายความให้ผิวพรรณสวยนั่นคือการถวายผ้า ประการที่สามญาติโยมถวายพระพุทธรูป เมื่อกี้อย่าลืมว่าผิวสวยนะแต่ตัวเองอาจจะไม่สวยก็ได้ สวดทรงนะ นี่การถวายพระรูปถ้าเป็นเทวดาหรือเป็นนางฟ้าหรือพรหมจะมีแสงสว่างมาก ถ้ามาเกิดเป็นคนก็จะเป็นคนมีสวดทรงสวยมาก เป็นว่านั้นว่าอานิสงส์ที่ญาติโยมต้องการหนึ่งมีสวดทรงสวยได้แล้ว ประการที่สองมีผิวพรรณสวยก็ทำแล้ว ประการที่สามการมีทรัพย์สมบัติมากก็ทำแล้ว ไม่ว่าของทุกอย่างที่ญาติโยมทำครบถ้วนทุกประการ ทั้งหมดนี้เป็นปัจจัยของพระนิพพานโดยตรง ขอให้ทุกคนตั้งใจไว้อย่างนี้นะว่าชาตินี้ขอไปนิพพาน ถ้าบังเอิญมันไปนิพพานไม่ถึงก็ค้างที่พรหมบ้าง ที่สวรรค์บ้าง แล้วก็จะตีตั๋วต่อ ไปนิพพานทันที เมื่อหมดวาระ ตอนนี้ก็ จะเรียบร้อยแล้วนะ ญาติโยมตั้งใจถวายกฐินนะโยมนะ เดี๋ยวต่อไปก็จะพูดเรื่องกฐินอีกหน่อยญาติโยม กฐินนั้นมีสามอย่างนะหนึ่งจุลกฐิน สองปกติกฐินสามมหากฐิน สำหรับจุลกฐินนั้นมีผ้าอย่างเดียวคือสบงหรือจีวรอย่างใดอย่างหนึ่ง คือมีของน้อยเขาเรียกจุลกฐิน เมื่อปกติกฐินนั้นก็มีผ้าไตรครบไตรเป็นปกติกฐิน ถ้ามหากฐินนั้นมีผ้าไตรทุกองค์วันนี้ญาติโยมพุทธบริษัท ถวายกฐินพระไม่ได้รับผ้าไตรทุกองค์เหมือนกันหมดจัดเป็นมหากฐิน ก็ถือว่าเป็นบุญที่มีกำลังสูงที่สุดในการถวายกฐิน ของดาญาติโยมหลายกลับไปบ้านอย่าลืมพระนโยมนะ อย่าลืมนึกถึงกฐินที่เราถวายแล้ว แต่มีบางท่านอาจจะสงสัยว่าการทำบุญไม่เสมอกัน ทำบุญมากบ้างน้อยบ้างจะมีสงส์เหมือนกันไหม ก็ตอบว่ามีอานิสงส์เหมือนกันแต่ว่าทรัพย์สินต่างกัน ก็รวมความว่าทุกท่านมีความวางระวังใจได้ หลังจากชาตินี้ไปแล้วเราจะไม่ยากจนจนกว่าจะเข้านิพพาน หรือหลายท่านอาจจะเข้านิพพานในชาตินี้ การทอดกฐินนี้ไม่ใช่ให้ผลเฉพาะชาติหน้าอย่างเดียว มีชาตินี้ก็มีการให้ผลยกตัวอย่างเจ๊กที่อำเภอผักไห่ เขามาขอลูกสาวชาวบ้านบันโคตอนเวลานั้นอาตมาอยู่วัดบันโค แกอายุสี่สิบเศษแต่ว่าลูกสาวชาวบ้านเขาอายุสิบแปดปี ในเมื่อมาขอแล้วเขาเจ้าสาวยืนยันว่าถ้ายอมให้ถวายทาน ยอมให้ทำบุญก็จะแต่งงานด้วย ถ้าไม่ยอมให้ทำบุญก็ไม่ยอมแต่งงานด้วยแกก็ตกลงยอม แกมีลงเรื่อยลงเรื่อยมือ ต่อมาถึงการกฐินอย่างนี้เจ้าสาวก็บอกว่าเขาต้องการจะทอดกฐินแกก็อนุญาต แต่เคยแกไม่เคยสนใจจะซื้ออะไรมาก็ช่างจะทำไงก็ช่างไม่เคยสนใจ แต่เวลาเขาถวายกฐินให้เขาบังคับให้ไปด้วยแกก็ไป แกบอกว่าแกก็ไปเฉยๆเขาเขาว่าไงก็ว่าตามเขาไป แต่ผลที่ได้รับก็คือว่าปีนั้น กำไรดีกว่าทุกปีขึ้นมาหมดมันดีขึ้นเจ๊เขามีบัญชีนะบัญชีการค้าเนี่ย พอมาปีที่สอง ปัญญาก็เริ่มทอดกฐินใหม่ ตอนนี้เริ่มช่วยเล็กน้อย จะซื้ออะไรก็ช่วยให้จะให้ไปไหนก็ไป ช่วยทุกอย่าง แล้วก็ใจก็ยังไม่เต็มที่แต่ก็ดีใจว่ามันจะดีขึ้น พอปีที่สองปรากฏว่ากำไรมากขึ้นเห็นชัดมาก ปีที่สามภรรยาก็ได้ฟังเลยบอกว่า พอถึงปีที่สามฉันทำอะไรไม่ได้เลย เพราะอะไรไหม เท่าแก่ทำเองหมด ซื้ออะไรมันก็ตามไม่ดีทั้งหมดต้องเท่าแก่ซื้อเองเหลือจาก ตัดดักตรงนั้นเป็นต้นมาก็เป็นว่าการทอดกฐินเท่าแก่ แกต้องจัดเองทั้งหมดไม่งั้นมันไม่ดีพอ พอปีที่สามทอดกฐินผ่านไปจากโรงเลื่อยมือก็เป็นโรงเลื่อยจักรรายได้ก็ดีขึ้น เนื่องจากญาติโยมพุทธบริษัท การถวายกฐินก็ไม่ใช่จะไปรอรับผลเฉพาะชาติหน้าอย่างเดียวนะ ถ้าถวายทุกปีจะมีผลตามที่ว่ามานี้ให้สังเกตตัวเอง ก็จะมีการคล่องตัวดีกว่าคนที่ไม่เคยถวายกฐินทาน ก็